แม่ก็ฝากจะฝากฝังให้วิภาเป็นคนดูแลสมบัติของแม่ทั้งหมด แล้วแม่ก็จะฝากฝังให้วิภาช่วยดูแลน้องๆทุกคน ให้แม่ด้วยได้ไหม
คดีนี้ฆาตกรรมโหดนะครับและจะกลายเป็นคดีใหญ่ด้วยเพราะผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงและเป็นผู้มีชื่อเสียงในวงการธุรกิจนะครับอยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ฮะเขาตายแล้วเหรอ
ไม่คิดว่าเขาจะตาย
เขาตายแล้วเหรอฮะเขาตายแล้วเหรอ
คุณเป็นคนพบศพคนแรกช่วยเล่าให้ผมฟังด้วยครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเข้าไปเขาก็ตายแล้วอะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์คร่าวๆให้ฟังด้วยครับ
ผมอยู่เวรตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าครับ
ก็เล่นบิงโกกันทั้งวันทั้งคืนเลยอะครับ
มาตั้งแต่สองทุ่มแล้วค่ะ
มาตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วจ้าฉันมาตีหนึ่งนะ
ต่อไปเบอร์เจ็ด
ผมนวดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย ฟินมาก
วันเกิดเหตุฉันไปทำบัตรประชาชนที่สำนักงานเขตบางแคค่ะ
ผมรู้แล้วว่าใครคือฆาตกร คุณเบ้งคุณนี่แหละคือฆาตกร
คุณรู้ได้ไงว่าฉันคือฆาตกร
ก็วันอาทิตย์สำนักงานเขตที่ไหนเขาเปิดกัน ผมขออนุญาตรวบตัวคุณนะครับ